โอ้โห
ฮ่าฮ่า
โรซี่
อือหือ
ถูกหวยเหรอทำไมใจดีขนาดนี้เนี่ยพาแท็กมาที่ร้านอาหารเกาหลีอ่ะโอ้โหต้องพูดภาษาเกาหลีสักหน่อยละมีตังจ่ายไหมนะ
อื ม เอ๊ะ
มีตังจ่ายไหมนะ
แปลว่าอะไร
มีตังจ่ายไหมนะ
<laughs>
<laughs> มีตังจ่ายไหมเนี่ย
มีค่ะ
แต่โรซี่พามาแบบนี้เนี่ยถ้าอยากรู้ว่าโรซี่เนี่ยรู้หรือเปล่านึกสักนิดนึงเนี่ยถ้านึกนิดนึงจะรู้เลยว่าโรซี่ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
อ้าว
แท็กกำลังลดน้ำหนักอยู่ตกใจมากเลย
ตกใจโอเคแล้วไม่ต้องกินไปร้านสลัดดีกว่า
เฮ้ย <laughs> อย่าตัดสินใจแทนสิไหนๆก็มาถึงแล้วสั่งขนาดนี้แล้วกินซะหน่อยก็ได้
<laughs> อ้าว อืม โอเค
แต่ก่อนที่เราจะกินเนี่ยแท็กอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าแท็กอยากจะไปตอบเพื่อนเนี่ยที่เป็นชาวโคลัมเบียที่เขาพูดภาษาอังกฤษ
<laughs> โอเค
อยากจะบอกเขาว่าเนี่ยฉันต้องการลดน้ำหนัก ให้ได้ก่อนซัมเมอร์หน้าเนี่ย
อืม Okay, so first of all, you would say, I want to lose some weight before summer.
ก็คือต้องการลดน้ำหนักสักนิดนึงเนี่ย
Exactly. So ลดน้ำหนักก็แปลว่า lose some weight.
หรือใช้แค่ lose weight ได้ไหม
ได้ค่ะ lose some weight or lose weight ก็ได้
อ๋อ ได้ใช่ไหม โอ้ เจ๋งเลยนะอย่างเนี่ยคำที่แท็กรู้เลยที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพรูปร่างเนี่ย
อืม
work out ไง
โอเค Oh.
แท็กก็ไปเล่นออกกำลังกายเนี่ยwork out ที่ยิมเนี่ยทุกเช้าเลยแท็กควรจะพูดว่ายังไงดีอ่ะโอ เค
You can say every morning I work out at the gym. Okay, I've got another word.
ครับ
Okay, crash diet. Do you know like a car crash?
รถชนกัน
Good. Okay, so when there's a car crash, does it happen fast or slow?
very fast เลยแหละ
Good, exactly. So when you have a crash diet, you diet very fast.
นะฮะ ก็คือการควบคุมอาหารอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะจ๊ะ
<laughs> You could say like, I went on a crash diet and lost 10 kilograms in 2 weeks.
ถ้าเราควบคุมอาหารเนี่ยแล้วมันรูปร่างมันก็จะกระชับขึ้นไง
อืม
รูปร่างมันจะดีขึ้นจริงๆนะพวกเห็นแบบพวก muscle แบบเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยคำว่ากระชับรูปร่างอย่างเงี้ยถ้าแท็กจะแบบไปพูดเนี่ยกับเพื่อนอะพูดว่ายังไงดีอะ
ใช่ Okay, so you can say tone up.
ฮะ
Like, for example, I need to tone up.
ก็คือฉันเนี่ยต้องจำเป็นที่จะต้องแบบ กระชับรูปร่างนิดนึงเพราะตอนนี้เราอ้วนเป็นโอ่งมังกรแล้ว <laughs> หรือแบบอย่างนี้แท็กพูดได้สิอย่างงี้ว่า
<laughs>
I have toned up
Good. I have toned up.
Since
Good.
last month ฉันเนี่ยได้แบบว่าทำให้รูปร่างของฉันเนี่ยกระชับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
<laughs>
โอ้โหมันเป็นยังไงบ้างเหรอโรซี่ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมโรซี่โอเค นะครับผมนี่ก็คือคำศัพท์นะครับทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักกระชับรูปร่างนะครับ ก็เอาคำศัพท์เหล่านี้นะครับไปแต่งประโยคแล้วกันส่งข้อความมาได้ด้วยนะครับสำหรับรายการของเราครับ Hello English
Yay!
ติดตามรายการของเราด้วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ ร้านนี้อาหารเกาหลีอร่อยมากเลย
ใช่
ร้านกิวฮันปันนะครับ อยู่ที่สยามสแควร์ซอย 5เดินมาเนี่ยจากถนนเส้นหลักเนี่ยอยู่ซ้ายมือนะฮะถ้าออกมาจากทางบางคลองอะนะครับผมมาเจอแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่เราสองคนเนี่ยจะกระชับพื้นที่นะครับ
อืม
ไม่ต้องกระชับรูปร่างกันแล้ว เราจะกระชับพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นโซนของเราในการเพิ่มน้ำหนักครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โรซี่มา